สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝาก 2 คู่ครับ เป็นตัวระดับความมั่นใจ 8 ดาว คู่แรกครับโรด้าเจซีกับโซล คู่ที่ 2 ครับเฮลมอนกับเดนบอส ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไปด้วย ถ้าชอบก็ตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านกันไป จัดมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป โรด้าเจซีกับสโวล ในศึกจูบิแลนลีกฮอลแลนด์แข่งขันกันตอนตี 2ตรง สนนราคาให้ทีมเยือนสโวลบุกมาต่อที่ปปา-10สโวลและโรด้าเจซีครับ ตอนนี้ในตารางลีกสโวลเป็นทีมรองจ่าฝูง มีอยู่ 38 คะแนนตามหลังจ่าฝูงที่มี 40 คะแนนอยู่แค่ 2 แต้ม และพวกเขายังทิ้งห่างทีมอันดับที่ 3 อยู่ประมาณสัก 5 คะแนน เพราะนั้นตอนนี้ในสถานะของสโมเนี่ยลุ้นแชมป์ลีกได้ลุ้นการเลื่อนชั้นได้ และแน่นอนเป้าหมายหลังคือลุ้นการเลื่อนชั้นนั้นเป็นอะไรที่ ทีมในลีกรองแบบนี้ต้องการเป็นที่สุดสโมจึงค่อนข้างมุ่งเน้นและวันนี้ก็เป็นฝ่ายบุกมาต่อก็น่าจะเพราะอันดับและคะแนนที่ดูเหนือกว่านั่นเอง เพราะโดยชื่อชั้นทีมแล้ว โรด้าเจซีไม่ได้เป็นรอง โรด้าเจซีเป็นทีมอันดับที่ 9 ของตารางครับ พวกเขาอยู่กลางๆตารางมีอยู่ 24 คะแนน ก็จะว่าไปแล้วเป็นทีมที่ค่อนข้างลอยเนื้อลอยตัวนะสำหรับโรด้าเจซี มาดูผลงาน 5 เกมหลังสุดครับ โรด้าเจซีครับ 5 เกมหลังสุดปรากฏว่าพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับสำหรับผลงานภาพรวม ส่วนการลงทุน กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกมว่าหักลบกบหนี้อันนี้เข้าเนื้อ ไม่บวก ขาดทุน ส่วนทางสโวลทีมเยือน ผลงาน 5 เกมหลังสุดครับก็ต้องรวมอุ่นเครื่องไปด้วย แต่ถ้าไม่รวมอุ่นเครื่องเอาเฉพาะเกมลีกล้วนๆ พวกเขาก็ชนะ 4 แพ้ 1 เหมือนกันนะ ถ้ารวมอุ่นเครื่องก็ชนะ 4 แพ้ 1 ไม่รวมอุ่นเครื่องเอาแต่เกมลีกล้วนๆก็ชนะ 4 แพ้ 1 ในแง่การลงทุนกำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกมก็หักลบกบหนี้แล้วยังมีตังค์เหลือนะ ซื้อกับข้าวเข้าบ้านได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะงั้นในแง่ของอันดับและคะแนนในตารางเป็นสโมดูดีกว่า ผลงาน 5 เกมหลังสุดก็เป็นทางสโมดูดีกว่า ในแง่การลงทุนก็เช็คเช่นเดียวกันเป็นทางสโมดูดีกว่า แต่สถิติการเจอกันเป็นทางโรด้าเจซีที่ดูดีกว่านะครับถามว่าทำไม ทั้งที่เห็นอยู่ว่าโรด้าเจซีชนะ2เกมสโวก็ชนะ2เกมเสมอกันไป1เกมมันต้องถัวๆกันสิ เหตุผลก็เพราะว่าจะสังเกตว่าเกมที่ชนะนั้น ต่างฝ่ายต่างลงเล่นในบ้าน ประมาณ1บอลบ้านใครบ้านมันน่ะ บ้านโรด้าเจซีก็เก็บกินครับบ้านสโวเก็บกินครับ แต่วันนี้สถิติการเจอกันนั้นแยกออกมาเลย ถ้ามองในกรณีเจ้าบ้านเก็บกินบอลบ้านใครบ้านมัน บอกเลยว่าต่างจากข้อมูลก่อนหน้านี้ เพราะข้อมูลก่อนหน้านี้มันชี้ทีมเยือนสโมหมดเลยแต่พอใส่ติดปุ๊บกลายเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเจ้าบ้านโรด้าเจซีดูดีกว่า เอาละนี่คือข้อมูลพื้นฐาน นะก็แล้วแต่ว่าท่านจะ คิดว่าอันไหนมันโดดเด่นกว่ากันและโดยส่วนตัวผมนะถ้าถามผมนะผมยังยกให้สโมดูดีกว่าในแง่ของภาพรวม เพราะ สถิติการเจอกันบางทีมันอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ มาดูข้อมูลอีกฝากฝั่งหนึ่งครับจากราคาพูและแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อป ปรากฏว่าในส่วนของราคาพูช่องเจ้าบ้านชนะช่องเสมอช่องทีมเยือนชนะ เจ้า ลง ตรงช่องทีมเยือนชนะครบถ้วนทั้ง5ราย ปรับราคาลดลงหมดเลยยืนอยู่ช่องสโม ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น4ลดลง1ช่องโรด้าเจซีปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด นี่คือราคาพูครับเจ้ายืนทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาทีมเยือนบุกต่อที่ปอปาลง5นะเดิมปอปาลง5แต่ตอนนี้ถ้าอย่างที่ผมเขียนไว้คือปอปาลบ10ราคามันขยับปรับลดลง และในเรทปอปาลบ10นี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเจ้าทั้ง5รายลงทางฝั่งทีมเยือน ลดลงครบถ้วน ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านโรด้าเจซีปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน ทั้งที่สถิติการเจอกันอย่างที่บอกถ้ามองในมุม ที่บอกนะคือบอลบ้านใครบ้านมันวันนี้บ้านโรด้าเจซี ก็ไม่ควรแพ้แต่วันนี้เจ้า ปรับราคาในฝั่งบอลรองเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นหมดเลยแต่เชื่อใจบอลทีมเยือนบอลต่อนอกบ้าน เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้เห็นได้ชัดครับ ยืนอยู่ฝั่งสโม บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้สู้ไม่ได้แค่เรื่องสถิติการเจอกัน วางใส่ต่อสโมครับเป็นทีเด็ดตัวเน้น8ดาวตัวที่1ครับ นะ ตัวที่แหมตัวที่เด็ดพูดไม่เต็มปากเลยตัวทีไม่เด็ดแล้วกัน8ดาวตัวที่1 มาคู่ที่2ครับ เช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคป เฮลมอนกับเดนบอสแข่งขันกันตอนที่2ในศึกจูบิแลลีกเหมือนกัน เฮลมอนเป็นต่อที่เสมอ2ทีมโซนท้ายตาราง มาเจอกัน ลุ้นหนีการตกชั้นด้วยกันทั้งคู่ เฮลมอนนี่เป็นรองบ๊วยเลยอันดับที่19มีแค่15คะแนน ในขณะที่เดนบอสดีหน่อยเป็นทีมอันดับที่16มีอยู่19คะแนน นะแต่ก็แตกต่างกัน 3-4 คะแนนแหละ เพราะนั้นแน่นอนครับเจอกันในโซนท้ายแบบนี้มันต้องแข่งกันขึ้นกันลงอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ทีมที่มันจะหนีตกชั้นมันก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ นะตั้งแต่อันดับที่15ลงมาถึง20นี่แหละไล่ๆกันนี่แหละ นี่คือ ภาพรวมของเฮลมอนกับเดนบอสในตารางลีกนะ มาดูผลงานกัน ผลงาน5เกมหลังสุดของเฮลมอนเจ้าบ้านปรากฏว่าพวกเขาชนะ2แพ้3ก็ปานกลางนะปานกลาง ไม่จะบอกว่าแย่ก็ไม่ใช่จะบอกว่าดีก็คงไม่ปานกลาง แต่ในแง่การลงทุนถือว่าดีครับเพราะกำไร3เกมขาดทุน2เกม หากล้มกบหนี้แล้วยังมีตังเหลือ ยังมีตังซื้อข้าวกับข้าวกลับบ้านนะยังมีกินอ่ะ ในขณะที่เดนบอสนะผลงาน5เกมหลังสุด ชนะ2เสมอ1แพ้2ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางเช่นเดียวกัน นะปานกลางเหมือนกันเลย การลงทุนถือว่าดีเหมือนกันครับเพราะชนะ3นะ กำไร3ขาดทุน2หากล้มกบหนี้แล้วก็ยังเหลือตังค์ซื้อค่ากับข้าวกลับบ้านได้ เพราะนั้นจะเห็นว่าคู่นี้สมแล้วครับที่เป็นทีมโซนท้ายตารางเหมือนกัน คือผลงาน ไม่ดีไม่แย่อยู่ปานกลางพอๆกัน ชนะ2แพ้3กับชนะ2เสมอ1แพ้2ใกล้เคียงกันมาก อันดับและคะแนนในตารางก็บอกแล้วว่าสูสีก้ำกึ่ง แต้มห่างกันไม่มาก สถานการณ์เจ้าบ้าน อาจจะดู แย่กว่าเพราะเป็นรองบ๊วยแต่ตอนนี้ก็ลงเล่นในถิ่นแหละมันก็ห่างล้มข่มหนี้กันไป ในแง่การลงทุนก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างมีกำไรในปริมาณที่ใกล้เคียงกันด้วย สถิติการเจอกัน5ครั้งปรากฏว่า เฮลมอนชนะ2ครั้ง เดนวอลชนะ1ครั้ง เสมอกันไป2ครั้ง จริงๆก็ต้องบอกว่าสูสีนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเฮลมอนเหลื่อมล้ำกว่านิดๆนะนิดๆนิดๆจริงๆเหลื่อมล้ำกว่านิดหน่อย นะแต่ก็ภาพรวม ใช้คำว่าอะไรใช้คำว่าสูสีแหละนะแต่แอบเหลื่อมหน่อยแอบรักที่แอบรักเฮลมอนมากกว่านิดหน่อย นะ นี่คือข้อมูลพื้นฐานของเฮลมอนกับเดนบอสครับ โดยรวมแล้วก็กำกึ่งกึ่งสมแล้วที่มีราคาแค่น้ำ มาดูข้อมูลอีกฝากฝั่งกันครับประกอบกันไป บรรดา5เจ้าท็อปครับ2พูด้วยแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้ครับในช่องราคาพูครับเจ้าบ้านชนะเสมอช่องที่มีชนะ เจ้าลงไปสถิตในช่องเจ้าบ้านครบเลย5รายเฮลมอน5รายล้วนๆยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเฮลมอน และก็5รายล้วนๆยืนอยู่ในโอกาสเสมอ ในขณะที่ช่องเดนบอสทีมเยือน5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เจ้ายืนเจ้าบ้านไม่ชนะก็เสมอ มีโอกาสพอๆกันด้วยพอ5รายเท่ากันเลย เพียงแต่เมื่อมาดูแฮนดิแคปแล้ว แฮนดิแคปในราคาเสมอเฮลมอน เจ้ายืนอยู่ฝั่งเฮลมอนหมดเลยที่จะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ปรับราคาไปลูกศรสีแดงที่ท่านเห็นนะ ในขณะที่บอลรองเดนบอสก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้ง5ราย วันนั้นราคาพูแฮนดิแคปยืนอยู่ในทิศทางเดียวกันคือเจ้าบ้านไม่ชนะก็เสมอ และราคามีขนาดแบบนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่มันสูสีสูสี แต่แอบรักเฮลมอนกว่านิดหน่อย เพราะนั้นครับทีไม่เด็ดครับ ขอจัดเป็นเฮลมอนครับ เป็นตัวเน้น8ดาวตัวที่2ครับในค่ำคืนวันนี้ เพราะนั้นค่ำคืนวันนี้2คู่ในจูบิแลลีกครับฮอลแลนด์นะลีกรองลีกดิวิชั่น2แหละ2คู่ครับ8ดาวทั้งคู่เลย ต้องขอให้ท่านโชคดีเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ